สวัสดีค่ะ พบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนล่าง ประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงบ่ายค่ะ พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนล่าง ตั้งแต่ตอนบ่ายวันนี้ถึงตอนบ่ายวันพรุ่งนี้ มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนล่างในช่วงวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน คาดว่ามีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน คาดว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็วประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน